สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ทีมงานทีเมืองพหลจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มชกเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที มาดูคู่ชกกันครับ คู่ที่หนึ่งของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อย ปอนด์ มุมแดงเพชรสำริดศิษย์ผู้พันตู่พบกับมุมน้ำเงินเพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาขอนแก่น คู่ที่สองของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้า ปอนด์ มุมแดงฤทธิชัยป.พีรพัฒน์ พบกับมุมน้ำเงินก้องสุรินทร์สจ.เล็กเมืองนนท์ คู่ที่สามของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ มุมแดงสมิงแดงว.จักรวุฒิพบกับมุมน้ำเงินแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันท์ คู่เอกคู่ที่สี่ของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ มุมแดงราชเดช ที เอ็น มวยไทยพบกับมุมน้ำเงินคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองก่อนเข้าสู่การวิเคราะห์วิจารณ์ของศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์นี้ขอฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆขอแนะนำเลยครับที่พักยกหนึ่งหกแปดมวยพักยกระบบออโต้เปิดราคาเดียวกับสนามมีครบหมดทุกเกมกีฬามวยเดี่ยวมวยสเต็ปมวยพักยกออกตัวบังทุนได้ตลอดครับหากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ที่ แอท พี เอ เค วาย โอ เค หนึ่งหกแปด พี่น้องบอกว่าทีเมืองพหลแนะนำมารับประกันการเงินมั่นคงฝากถอนไวต้อง แอท พี เอ เค วาย โอ เค หนึ่งหกแปด ครับ เปิดหัวคู่ที่หนึ่งของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อย ปอนด์ มุมแดงเพชรสำริดศิษย์ผู้พันตู่อายุ สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดชัยภูมิซ้อมที่ศิษย์ผู้พันตู่ชื่อเดิมเพชรลูกต้นลูกบ้านใหญ่เป็นมวยเดินเปิดเกมในล็อกลัดตีเหนียวแน่นมีศอกสวนแรงบู๊ดุดันครับ สามไฟล่าสุดมีนาคม หกสิบหก ชนะคะแนนเพชรเดชฤทธิ์ทวีศักดิ์เล็กสี่พลังพฤษภาคม หกสิบหก ชนะคะแนนเพชรเดชฤทธิ์ทวีศักดิ์เล็กสี่พลังอีกครั้งครับ กรกฎาคม หกสิบหก แพ้คะแนนกล้าศึกสอสละชีพ มาดูคู่ชกกันครับมุมน้ำเงินเพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาขอนแก่นอายุ สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตรเป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดกาฬสินธุ์ซ้อมที่โรงเรียนกีฬาขอนแก่นชื่อเดิมเพชรโชกุลใต้เพชรบุรีเป็นมวยเดินเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาเข่าในเหนียวปั้มรัดมัดตีบู๊ดุดันครับสามไฟล่าสุดเมษายน หกสิบหก แพ้คะแนน เพชรนัททีใต้เพชรบุรีพฤษภาคม หกสิบหก แพ้น็อกยกสี่คีเรียนเพชรสี่หมื่นมิถุนายน หกสิบหก ชนะคะแนนเพชรเมืองเสือปอมงคลอิน เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วครับคู่นี้ชอบไปที่จังหวะฝีมือความเร็วและทางมวยวงในดีกว่าความหนักแรงของอาวุธดีกว่าส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่เพชรสำริดศิษย์ผู้พันตู่จะบทชนะเพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาขอนแก่นไปได้อย่างสนุกมันครับ คู่ที่ สอง ของศึกมวยไทยเจ็ดสี นัดแก้มือล้างตาพิกัด หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้า ปอนด์ มุมแดง ฤทธิชัย ป.พีณภัทร อายุ สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายจังหวัดอุบลราชธานี ซ้อมที่ค่ายสอสมานกาเมน ชื่อเดิมฤทธิชัยวอเทคโนหลวงปู่สวง เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้าย ซ้ายทั้งแถบบู๊ดุดันหลักเหลี่ยมดีครับ สามไฟต์ล่าสุด มีนาคม หกสิบหก ชนะคะแนน แมนสิทธิ์เจนิม พฤษภาคม หกสิบหก ชนะคะแนนก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ มิถุนายน หกสิบหก แพ้คะแนนเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงิน ก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ อายุ สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายจังหวัดสุรินทร์ ซ้อมที่สจเล็กเมืองนนท์ ชื่อเดิมก้องสุรินทร์สอดำเนิน เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีเตะซ้ายต่อยซ้าย ปั้มรัดมัดตีอาวุธหลากหลายบู๊ดุดันครับ สามไฟต์ล่าสุดมีนาคม หกสิบหก ชนะคะแนนเพชรบุญชูแอดสันปาตอง พฤษภาคม หกสิบหก แพ้คะแนนฤทธิชัยป.พีณภัทร กรกฎาคม หกสิบหก แพ้คะแนนเพชรพิชิตชัย นายกเอท่าสารา เปรียบเทียบเสียสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่เวทที่ชก จังหวะฝีมือวงในดีกว่า สภาพร่างกายการยืนระยะเกมปลายดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ฤทธิชัยป.พีณภัทรจะเบียดชนะก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ไปได้อย่างสนุกมันเร้าใจมีลุ้นมันครับ เดินทางมาถึงรองคู่เอกคู่ที่สามของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ มุมแดงสมิงแดงวอจักรวุฒิอายุ สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซ้อมที่ค่ายเพชรสี่หมื่นชื่อเดิมสมิงแดงกอลุ่งธนเกียรติ เป็นมวยเข่าศาสตร์แข้งแรงขวางหน้าดันแทงปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันครับ สามไฟต์ล่าสุดเมษายน หกสิบหก ชนะคะแนนเพชรวิเศษเกียรติเพชรเกียรติเพชร พฤษภาคม หกสิบหก ชนะคะแนนลูกช้างเพชรสมนึก มิถุนายน หกสิบหก ชนะคะแนนเพชรเก้าล้านสิงห์มาวิน มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงิน แก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันท์อายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร เป็นมวยขวาเข่าจังหวัดอุบลราชธานี ซ้อมที่ค่ายสอจารุวรรณ ชื่อเดิมเพชรเล็กลิขิตรถยก เป็นมวยเข่าสูงยาว ล็อกลัดตีเหนียวแน่น มีหมัดมีศอกสวน บู๊ดุดันครับ สามไฟต์ล่าสุดพฤษภาคม หกสิบหก ชนะน็อกยกหนึ่ง ยอดอาชาไทย สิทธิ์สอนทอง มิถุนายน หกสิบหก ชนะคะแนน นิเชาเอราวัณ กรกฎาคม หกสิบหก ชนะน็อกยกสาม ไข่มุกขาวอจักรวุฒิ เปรียบเทียบเสียบสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่เวทที่ชก และรูปร่างช่วงชก ประสบการณ์การผ่านมวยเบอร์ใหญ่กว่า จังหวะฝีมือการตัดสินใจดีกว่าครับ คู่นี้ชอบไปที่แก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันท์จะบทชนะสมิงแดงวอจักรวุฒิไปได้อย่างสนุกมันเร้าใจมีลุ้นทุกยกครับ คู่เอกคู่ที่สี่ของศึกมวยไทยเจ็ดสีพิกัด หนึ่งร้อยสิบเก้า ปอนด์ มุมแดง ราชเดช ที เอ็น มวยไทย อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายฝีมือจังหวัดอุตรดิตถ์ ซ้อมที่ ที เอ็น มวยไทยยิม ชื่อเดิมราชเดช สอเพชรจำรัด เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องครับ ต่อยซ้ายเตะซ้ายแรง มีศอกสวนหลักเหลี่ยมดีครับ สามไฟล่าสุดมีนาคม หกสิบหก แพ้คะแนนเด่นสิทธินายกทวิปตพงศ์ เมษายน หกสิบหก ชนะคะแนนเพชรพฤหัสสิทธินายกทวิปตพงศ์ กรกฎาคม หกสิบหก แพ้น็อกยกหนึ่ง อาลีฟสอเดชพันธ์ มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินคิวทองนุ้ยสี่มุมเมือง อายุ สิบเจ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยขวาฝีมือจังหวัดยโสธร ซ้อมที่นุ้ยสี่มุมเมือง ชื่อเดิมพยัคฆ์พันล้านนุ้ยสี่มุมเมือง เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่อง เดะ ดักเตะ ดักถีบ ขวางหน้าฟันศอกสวน หลักเหลี่ยมดีครับ สามไฟต์ล่าสุดพฤษภาคม หกสิบหก ชนะน็อกยกสาม ฉลองชัยเลขาก๊อบแปดริ้ว มิถุนายน หกสิบหก ชนะคะแนนเจริญเงินบุญลานนามวยไทย กรกฎาคม หกสิบหก แพ้คะแนนปังตอพอหลักบุญ เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่จังหวะฝีมือ ความเร็วและทางมวยครับ วงในดีกว่า บรรยากาศหน้าเสือดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่ ราชเดช ที เอ็น มวยไทย จะเบียดชนะคิวทองนุ้ยสีมุมเมือง ไปได้อย่างสนุกมันเล้าใจมีลุ้นมันทุกยกครับ สรุปมวยรักมวยชอบก่อนชก ของศึกมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์นี้ครับ คู่ที่หนึ่งเพชรสำริด สิทธิ์ผู้พันตู่จะบทชนะเพชรโชกุลโรงเรียนกีฬาขอนแก่น คู่ที่สองฤทธิชัยปอพีนภัทรจะเบียดชนะก้องสุรินทร์สจเล็กเมืองนนท์ คู่ที่สามแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันท์จะบทชนะสมิงแดงวอจักรวุฒิ คู่เอกคู่ที่สี่ราชเดช ที เอ็น มวยไทยจะเบียดชนะคิวทองนุ้ยสี่มุมเมืองไปได้อย่างสนุกครับ จบกันไปแล้วนะครับกับการชี้ก่อนชกคิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้หรือหากมีคู่มวยปรับเปลี่ยนทางทีมงานจะมาอัปเดตกันอีกครั้งครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งหรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่องจะขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงานในการจัดทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอขอบคุณและขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและขอให้โชคดีกับการลงทุนในอาทิตย์นี้รวยๆเฮงๆกันทุกคู่ขอขอบคุณและสวัสดีครับ